และตอนนี้นะคะเราก็ถึงนี่แล้วบ้านห้วยสำราญนะคะ ไปเราจะพาทุกคนไป ดูนะคะ เดี๋ยวเราปิดประตูก่อน โอเค ทุกคนมาดูสอุ้ยสีเขียวสวยมากเลย พี่บิวสีเขียวสวยมากเลยอ่ะ เนี่ย สวย
ค่ะ ดูสีเอา
อุ้ยชอบ
อ๋อ
ชอบสีเนี้ย อันนี้
อันนี้เพื่อนยอง
อันนี้ย้อมปะคะ หรือว่าสีมา
จ้าย้อมสีอาราม
พี่หน่อยน้องน้องชอบอะ <laughs> น่ารัก
ข้างหน้าข้างในก็มีเยอะค่ะ
น่ารักเนี่ยสีม่วงสวยมากเลยอ้ายตื่นเต้นมากเลยทุกคนค่ะ
ต้น
อ๋อดูสีเอา
โอ้ยสวย
จ้าไว้ดูดสีจ้า
สีเรามันสิออก บ่บ่ออกเลยมันก็จะ
สวยมากทุกคนจริง
แต่ว่าปลูกเป็นมันค่อยมันก็นั่นอยู่
เราชอบดอกอันเนี้ยเราว่ามันดูอันนี้อันนี้ดอกอะไรเหรอคะ
อันนี้ดอกเขียวมรกตน้อยนะพวกนี้ลูกจ้าเขียว
เขียวมรกต
ของยายเหมือนบ่เนี่ย
มรกต
อืม สวยมาก
แม่นคนนี่เหมือนเนี่ย
อันนี้กำละห้าสิบเหรอคะ
จ้าข้างหน้าห้าสิบหมดค่ะ
อืมสุดยอด เลิศมากเล
เอาสีอย่างอย่างนี้พี่พลอยแบบนี้สวย
ย
คัตเตอร์เฮาเท่าไหร่
คัตเตอร์ก็ห้าสิบบาทจ้า
แวบสี่สิบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะลดให้อยู่ เพราะว่าอันนี้เอาไปจัดงานปัจฉิมให้เด็กน้อยค่ะแม่เด็กน้อยเรียนจบ
อืม เนาะๆเฮาได้หน่อยเด็กน้อย บ่แม่นงานแต่งงานบ่แม่นงานส่วนรวม
นั่น นั่น
เอาคัตเตอร์ เอาเอาคัตเตอร์ก่อนอื่น
คัตเตอร์กี่กรัม
แม่พลอย
อ่า เอาออกมาสวยๆหนูหนูชอบบานเลย เพราะว่าหนูจะไปใช้เลย
จ้า
หนูไม่ชอบหุบๆแล้วดูก่อน อันข้างหลังนั่นก็แม่นบ่มันโดนมือบ่เนี่ย
แม่นจ้า
อุ้ยอุ้ยดอกอันนั้นก็สวยนะแม่นั่นน่ะ
มันโดนมือบ่
บ่โดนนะจ้านี่ล่ะมาพร้อมกัน
บ่ อันหนึ่งสอง
พี่หน่อยนั่นดอกสีม่วงๆอันนั้นก็งามแหม
คัตเตอร์
มันซื้อดอกอีหยังค่ะ อันนี้แม่ค้านะคะใจะดีมาก
จ้าจังมัดจ้ะ
เราอยู่ที่ บ้านห้วยสำราญ
เขาก็เอามาได้นี่เขาก็แช่น้ำดิ
เรามาบ่อยมาก อืม พี่บิวนี่ไงมันมีเยอะมากเลย ทุกคนดูนะคะ ดอกไม้สวยมากนี่ไงแม่
ดอกสแตติดนั่นน่ะ
จ้าสแตสแตตีจ้า
ดอกสแตตีส <laughs> น่ารักดอก
สองสองมัดนี่วะล่ะ
นี่อันนี้สวยแม่เดี๋ยวขอหนูขอเลือกมัดก่อนเดี๋ยวว่าน่าจะเอาสักสองไหมพี่บิว
พี่พลอยเอา
อันนี้เอาแล้วมันบ่มัดนี่
พี่บิวเอามัดนี้เนาะได้เยอะอยู่เดี๋ยวดูดิเอามัดนี้ พี่บิวมาเลือกทางนี้อีกเนาะ
คุณได้ เอาอันนี้สองมัด
ทุกคนเราแบบว่า เราตื่นเต้นในการเลือกดอกไม้มาก
สามมัด
เราเอาโทนสีเดียวกันไหม
ใช่ใช่เอาออกม่วงๆ
เราไม่เอาเหลืองเนาะ
ตัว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 
ใช่ไม่เอาเหลือง
ถ้าเอาม่วงชมพูจะเป็นอันนี้โทนนี้
ตัวใส่ตัวใส่ เอาวางไว้ก่อนนะตัวใส่ได้หน่อยก็เอาเอาไว้โดนมันจะเหี่ยวคุณยาย
พี่บิวมาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวน้องเลือกให้
บ่เหี่ยวจ้าบ่เหี่ยว
ขายไหม ไว้หน่อยไว้โดนมันจะเหี่ยว
พี่บิวเลือกเอาก่อน
มันจะเหี่ยว
ไปสั่งมาขายไหมอีก คุณได้
ทุกคนมันสวยมากเลย อันนี้เขาเรียกว่าดอกสแตติส <laughs> สแตติส
น่าจะเอาสีม่วงเหรอ
ใช่พี่บิวนี่ถ้าโทนสีม่วงมาทางนี้
มันอันนั้นอันหนึ่งใช่ไหม
พี่พลอยเอาสีไหนอีก ได้กี่ดอกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้ไหม
เพราะว่าเอาจะไป
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวน้องดู
อันนี้จะแซม
เสียบ
อันนี้มีขาวด้วย
ขาว
พี่บิวลองถือไว้ก่อน
อันนี้เอาไหมเหลือง
นี่อันนี้เดี๋ยวจะชี้ให้ดู
เดี๋ยวเอาเท่าไหร่
เอาสักสองมัด
เอาเดี๋ยวคุณได้ มัด
สอง
นี่นี่พี่บิวอีกอันนึง
นี้
เอาเอาที่มี
อันไหนใหญ่กว่ากัน
กลาง เอาที่มีกลางสี
เอออันนั้นดีกว่าไหม
เอานี้เนาะ
นี้บ่เอาเรื่อง
นี่
อันนี้เหมือนจะใหญ่มันได้เยอะกว่า
นี้บ่เอาเอาเหลืองนั่นสวยกว่า
โอเค ไหนนะให้แม่นะ
เอาเหลืองที่มันจุ่ม
อ่ะ อันนี้เอาสองกรัมเอาไปใส่ซุ้มเราแค่นั้นแหละ
เหลืองส้ม
ใส่ตะกร้าหวายเรา
เอาไหนอีกพี่พลอย
แม่ค้าสแตติสสองกรัม
จ้าจ้า
นี่ค่ะ
บุ้ยเรียกกันสวยผมเนาะ
อืม แม่ค้าแม่ค้าน่ารัก
สแตตี
สแตติ
จ้า เอาได้อีกจ้า
ที่ไหนอีกพี่พลอย
เอา
เยอะมากมีแบบทุกคนมันมี
ชมพูนี่เอาไหม
เอาชมเอาชมพูแดงใช่เนาะ
แม่พลอยแม่พลอยอ๋อแม่พลอยเอาแล้วที่ดอกเหลืองเกสรแดงอ่ะ
ชมพูแดง ก็อันนั้นน่ะ
สวยมากสวยมาก
ชมพูแดง
ชมพูก็สวยนะเนี่ย
เอ้า นา
อื ม
อันนี้ อันนี้มันคือมันดูแล้วมันคือหน่อยกว่าอันนั้น
หน่อย
อันนั้นเขายังขายเจ็ดสิบบาท
อันนี้เพิ่นเพิ่นแบ่งแล้ว
คนเลยว่าขัวใส่กัน
อ๋อ
พี่พ่อย
ตุ้มเด็กหน่อยมาซื้อเขาก็สินักเอาอันนี้นะ
นี่แม่กำลังห่อดอกไม้ให้นะคะ
อันมา
เด็กๆน่าจะชอบ เพราะว่าเราจะเอาดอกไม้ไปจัดปัจฉิมให้เด็กๆนะคะมสามมหก อืม
เท่าใดจักอันแล้ว
นี่
คุณยายได้เท่าใดแล้ว
เออ เดี๋ยวให้คุณ
คุณยายนับดูซิของคุณยายได้เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวด้วยจ้าห่อนี่ก่อน
<laughs>
ห่อกระแตที่ก่อน
พอสแตตีกัน
ติด <laughs> ชอบ ชอบชื่อดอกไม้มากเลย <laughs> ซื้อเยอะมาก ใครที่จะจัดงานนะคะ
สิบเขาก็ได้สิบมัดทั้งคัตเตอร์จ้ะ
สิบมัดกับคัตเตอร์เหรอคะแม่
คัตเตอร์ห้า
คัตเตอร์ห้า
ดอกไม้ห้า
อ๋อ
ดอกไม้บ่ได้บ่ได้
ใครที่จะจัดงานอะไรเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อดอกไม้ที่ไหนนะคะ ก็แวะมาที่ บ้านห้วยสำราญได้นะคะ อันนี้จะอยู่ในพื้นที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีโรงเรียนแล้ว แต่ว่ายังอยู่ในเขตพื้นที่อยู่นะคะ เพื่อนแม่แบบขายถูกมากเลย แล้วก็มีให้เลือกเยอะมาก หลาย หลากหลายสีมากนะคะ ตอนนี้กำลังพิจารณาว่าจะ เอาตัวสีเขียวเนี่ย อันเนี้ยสวยอะชอบ เขียวมรกตเห็นไหม ไม่เอาแล้วเนี่ย
ไป
มรกต
คิดตังคุณยาย
อ๋อ ใครสวยจังเลย
อันไหนสิบกรัม
คัตเตอร์ทั้งดอกไม้ ดอกไม้ห้าคัตเตอร์ห้า
ดอก
อันนี้ไม่รวมสแตติสใช่ไหมคะแม่
บ่ได้ร่วม
อ๋อ <laughs> โอเคค่ะ
มันคนละราคาขายบ่ร่วม
สิบกรัมเท่าไหร่
แม่จะลดให้
หกสิบบาท
โอ้ยลดแน่
เอาว่ามันลดแล้วขายเจ็ดสิบแปดสิบนี่ <laughs> คันมัดน้อยนั่นได้
<laughs> อันนี้คุณแม่เพิ่นใจดีมากเลยนะคะ
เพราะว่า
ทั้งลดทั้งแถมนะคะ
เพราะว่าอันนั้น
ทั้งลดทั้งแถมค่ะ
อ่าเผื่อว่าถือว่าทำเพื่อลูกๆนะ ไปงานปัจฉิมแล้วสวยมากดอกไม้สวยมาก
ค่ะ ไม่เป็นไร เด็ก ๆมาซื้อเยอะ
ร้ายกาจ
ๆ ก็เป็นอย่างงี้แหละบางวันค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทั้งลดทั้งแถมอะค่ะ
<laughs> ค่ะ
ลดหน่อยแม่ ก็ลดให้เขาค่ะ
แม่ค้าใจดีมากเลย
จ้ะ
ไม่ค่าใจดี
จ้ะ
รวมกันแล้วมันเป็นประมาณเท่าไหร่
ทั้งแจกทั้งแถม
ร้านนี้ห้าร้อย ร้านนั้นแปดร้อยสามสิบใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะแม่ แม่เพิ่มสเตติส
ใช่
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
บวกแปดร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบค่ะ
โอเคผ่าน
ผ่าน <laughs>
เออเพราะว่า <laughs> มันใกล้เคียงกันไง
โอเค
เพราะว่า
ค่ะ โอเค
เออ
ไก่เชียง
นอกนั้นมันก็
จ้า
จ้า
กล้วยกันนะจ้ะ
กล้วยจริงๆนะจ้ะกล้วยกันไปกล้วยกันมาจริงๆจ้ะ ว่างคุยกันไปคุยกันมาจ้ะจ้า
จ้า
นี่ก็ว่างคือกันละว่าง
กันนั่นแหละจ้า
ตอนนี้เรากำลังขนดอกไม้ขึ้นรถนะคะเตรียมไปจัดสวยๆ
ยาวจ้ะ ว่างคุยกันไปคุยกันมา
งานปัจฉิมลูกๆนะคะ
จ้าเอาอ้วยอ้วยซับกันเลยจ้า
ทับกันนี่ปะ
บ่เป็นหยังจ้าอ้วยสลับกัน
โคตรโพ่เนาะบักโม่บักแตง
โอ้ย
โคตรโพบักโมบักแตง
โคตรโพโบโบแตง อ่ะแล้วก็ไปช่วยกันเสียบนะคะ <laughs> โอ้โห
จ้า
แบบขนขึ้นแบบเยอะมาก
พี่ถนัดเสียบไหมเตี้ย
กล้วยทั้งใจแล้วก็ได้จ้ากล้วยยาวไปหันละจ้าบ้างยาวเลยกล้วยยาวเลยเต็ม ถ้าถือว่าทำกันค่ะ
ครับผมว่าเป็นหยังบ่ไกลกันเลยจ้าฮ้อนบ้านไว้
หมดยังครับ
ยังค่ะ
ค่ะยังค่ะ
โอ้ ยางเยอะ
โมเมนต์หน่อยๆค่ะ
ในรถนึ่งคุณแล้วคุณยาย
โอ้
แล้ว
คนธรรมดา
เอาคันรุ่นนี้ซื้อนี่ซื้อให้เมิดยังมา พอเขียนรายการแล้วว่า ต้องซื้อเท่านั้นเท่านี้
รถแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงคักบอ
อันนั้นน้ำ
ถ้ามันเต็มก็เอาไปไว้ตรงอันบอร์ดตรงนั้นก็ได้ค่ะพี่แล้ว
ว่าลมเดี๋ยวนะ
หมดจ้าหมดหมดจ้า
ไม่มันมันอยู่ที่ว่าถ้าซื้อโอเอซิสได้น้อยมันก็ไม่มีที่เสียบได้บัด
จ้า
ซื้อโอเอซิสสักสองกล่องกล่องละสามร้อยก็เป็นเจ็ดร้อยเนาะ โอ้สามร้อยห้าสิบ
ถ้าถ้าถ้าอยู่ในอุดรนี่ประมาณสองร้อยกว่าบาท
เออเพราะว่า
แล้วก็มากินต่อแล้วก็มากินต่อจ้า
ใช่
อืม
อุดรมันไม่แพงอุดรจะไม่แพงประมาณนั้นแหละ
จ้า
ก็
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูดอกไม้แล้วนะคะ เต็มรถไปเลย ดูดูดู เยอะมาก อันนี้คือแบบดอกไม้นะคะ ทับกันอยู่
เอาน้ำมัน
โอ้โห สุดยอด
เขาขายสามตอนไหลว่าเป็นตัวของหกร้อย
<laughs>
เอา
จริงไหมพี่
เที่ยวน้ำไปวะ
กลับไปโรงเรียนทีนี้ก็คือ
เที่ยวน้ำ
ไปช่วยกันเสียบดอกไม้
ไปงานบอกงานเกษตร
แต่ว่าวันนี้น่าจะยังไม่ได้ทำเพราะว่ามันยังไม่มี โอ เอ ซี นะคะ เราจะต้องเข้าไปซื้อที่ในอุดรอีกก่อน
Let's go.
อันนี้รอรอต้อนรับ พี่พี่มสามกับพี่มหกนะคะ อันนี้อันนี้แผนกรอต้อนรับนะคะ พี่เข้าบูมเสร็จแล้วยังลูก ยังใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ เราเราเราเจอแล้วนะคะ ว่ามีคนซื้อตุ๊กตาให้เราสวัสดีค่ะ อันนี้ซื้อให้คุณครูใช่ไหมลูก ค่ะ อ่าขอบคุณค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะครูไปก่อนนะ <laughs> น่ารักตัวใหญ่มากเลยโอเคไปเราเดินต่อนะคะ ไปเราจะไปดูเด็กๆบูม กัน อ๋อ น่ารักน่ารักเดี๋ยวเราไปดูตอนนี้คือเด็กๆกำลังบูมนะคะ อ๋อ เด็กๆตั้งแถวมาตั้งแต่หน้าอาคารสองนะคะ แล้วก็ ยาวไปจนถึงอาคารสี่ซึ่งจะเป็นอาคารที่เด็กมสามกับมหกจะไปรวมกันที่นั่นนะคะ ค่ะกันรอ ตอนนี้กำลังบูมตอนนี้กำลังบูม ไปไปดูไปดู อันนี้ถ่ายวิดีโอนะคะ <laughs> ตอนนี้เด็กกำลังรอต้อนรับนะคะ คณะครูก็มายืนให้กำลังใจลูกๆนะคะ ตอนนี้ซึ่ง ตอนนี้คณะครูทุกท่านก็ กำลังรอต้อนรับลูกๆนะคะ เดี๋ยวลูกๆก็จะเดินไปตามทางตรงนี้นะคะ ไปจนถึงหอประชุม นะคะ ตอนนี้เรากำลังรอกับเด็กๆนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้ ความรักจะใจดี คือเพลงนี้แหละตั้งแต่สมัย KruFai เป็นสาวแวง <laughs> เออ เพลงนี้ซึ้งซึ้งแต่ตอนนี้คือรอให้แบบมสามมหกเดินผ่านไปทางนี้
นี่ไง ดอกสีม่วงที่อันมัดหนึ่งอ่ะ เห็นแล้วในกระถางตรงนั้นอ่ะ เออ ทั้งหมดนั้น
พัชรพงศ์ อวรัตน์ ไม่มาเนาะกมลนะ นางสาวทักษพรศรีจันทร์ นางสาวบันทิตาภาบุ นางสาววาสินีมีคุณ นางสาวกันนิกาทาบุญมา นางสาวนิสารัตน์สิทธิบรรจง นางสาวพานุมาตรสะทองแซว นางสาวออนไพลินเหลาสุวรรณ นางสาวธันวรัตน์ปาโท นายพลวัฒน์เขียวรำ นายศักดิ์เกรียงไกรเบ้าวัน นายศิรพีคำเรือง นายอัครชัยสิงห์พันธ์ นายวิทยวัฒน์เลาะหนะ นายเอกวิทย์สิงหราช นายจาตุรงค์พรหมน้อย นายปฏิพลภูทอง นายอภิชาติจันสแตม นายขจรศักดิ์สุนตรา
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ้าหากว่าฉันยังดีไม่พอให้เธอพอจะมีเธอในหัวใจ อย่าปล่อยให้ฉันรักเลย
เขาแค่เชื่อบอกอยากได้อะไร เอาแค่นั้นแม่มาซื้อให้ไหนไหนเอาวะสู้ที่ไปบอกว่าเดี๋ยวพบกันพี่ตาหัวฉันเดียวพี่อยากได้อันใดจังสันจังสี่ให้ชี้เอาเลยแบบนี้บอกเอาน้ำไอ้บอกเสือผ้าเอาบอกผ้าหัวที่บอกอยากกินยันบอกอยากกินยันบอกอยากกินเดียวบอก ให้บอกขอ ละละ ไอ้ก็จะให้ เอาบอกเอาบอกไอ้บอกเอาบอกใส่บอกใส่บอกจะไปเอาบอกบอก แล้วว่าบอก อยากได้อะไรให้ขอฉันรอจะให้ เอาชาดีดาดีดาดีดา ชาดีดา